ครับพี่น้อง ตอนนี้น้องอาร์ตนะครับผมกับด้านล่างคุณพ่อคุณแม่ก็เข้ามาเยี่ยมอาการเบิ่งอาการการป่วยของน้องอาร์ตนะครับก็เลยมาสิเซอร์ไพรส์จักหน่อยหนึงก็คือบ่อาร์ตบ่ได้มีโอกาสได้กลับบ้านจักเทื่อพี่น้องบ่ได้มีโอกาสได้กลับบ้านก็เลยว่าเนี่ยจากมาลัยแบบว่าที่แบบเก็บมาแต่ละ EP นี่ที่อาร์ตว่าให้คือปกติอาร์ตก็ได้ส่งแบบว่าส่งดูแลทางบ้านอยู่แล้วเป็นแบบเสาหลักก็ว่าได้แต่อันนี้เป็นแบบ ว่าสิเก็บแล้วก็เซอร์ไพรส์ทีเดียวแต่มันบ่ได้มีโอกาสกลับนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่มายามก็เลยว่าขออนุญาตนะครับผมแบบว่าขออนุญาตทางบอสนำนะครับผมก็เลยว่าให้คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ห้องรับรองข้างล่างออฟฟิศเราก็เลยว่าสิไปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวพาไป ดูปฏิกิริยากัน
เออน่ารักจัง
ฮัลโหล เอาได้หอยจะคือเอาได้พอแล้ว
ครับ
อ่า
อยู่ดีไม่แห้งเลยล่ะเด้ออาเอ้ย ครับอยู่ดีไม่แห้งลูกอยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อบัดนี้เด้อ อย่าเจ็บอย่าป่วยเดี๋ยวพ่อเอาฝ่ายผูกแขนมาให้นะ
ขออนุญาตบอสนำเด้อครับเด้อนะครับผม
เดี๋ยว
ในคุณพ่อคุณแม่มายามก็เลยว่าให้เขามาอยู่ ในออฟฟิศจักหน่อย
ได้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 
เอาอันนี้ของแม่ อันนี้จากมัมมัมแล้วก็เป็นแบบเก็บมาแต่ละ EP ให้อันนี้ได้ไหมเอา
อืม
ขออนุญาต นี่ อ่ะเอานี่อีกนี่ อันนี้จากมัมมัม เอ๊
อ๋อ มามั่มทนไห้โอ้ขอบคุณคุณมามั่มน้องอาร์ตหลายๆเด้อครับเด้อ
อันนี้เอาห่อ อะไรวะ
ได้ โอ้ ครับ อยู่ดีไม่แห้งเด้ออาร์ตเด้อ อยู่ดีไม่แห้ง อย่าเจ็บอย่าป่วยอีกเด้อลูกเด้อ ทำงานอยู่นำ บอดบีบเพิ่นดน
โอ้ยอย่าหายพี่เหรอ
ๆครับ แล้วก็ผูกแขนให้เด้อ
บ่ขอหยังหลายขออย่าป่วยอีกกับพ่อ ขออย่าป่วยอีกกับพ่อ
หายปวดนี้หายปวดนี้หายปวดนี้ดีกวดเข่าดีกวดเข่าดีกวดเข่าเด้ออาเด้อ ขอ ตั้งแต่นี้วันนี้เป็นต้นไปก็ ให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วย ให้ ได้เฮ็ด งานเฮ็ดการนำ บอสบิ๊กด้วยความราบรื่นเด้อล่ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าป่วย ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้ออาเด้อ สาธุ
อันนี้ให้เลย เอาเก็บไว้ใช้เพื่อค่านู่นค่านี่นำ สิบ่ได้ยาก หรือแบบมีหยังก็บอกอาได้ตลอด ครับขอบคุณสวัสดีพี่หนุ่มครับผมสวัสดีพี่หนุ่ม
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ขออนุญาตนะครับพี่หนุ่มเด้อบ่มีหม่องอยู่ เอาเลยเอาเลย ก็เลย นี่ล่ะก็เอาเก็บไว้ให้ใช้นี่ก็น้ำพักน้ำแรงของที่ได้มาอยู่โตเกียวแล้วก็เฮ็ดมาตอนแรกอาว่าจะเก็บ ให้มันได้แบบเป็นหลายๆแล้วก็ไปบ้านเทื่อเดียวแต่มันบ่ได้กลับจักเทื่อ ก็เลยว่า แบบพ่อมาเบิ่งอาการกับแม่มาเบิ่งก็เลยว่า ของเลยดีกว่า
อ๋อ เอาแล้วแต่สะดวกครับผม
นี่
มาก่อน
ครับ
อย่าจำหมดนะ
เจ้าใส่แล้วเจ้าใส่แล้ว เจ้าใส่แล้ว มีแต่แนวดีๆเข้ามาดอกมัน
เก็บ
มาขายครับ
หุ้มอยู่ดอกคิงก็ได้
นิดนึงแต่ก็สิเศร้าแล้วแหละ เรากินยาก็เศร้าแล้ว
จ่อยเด้อตาแม่ว่า
จ่อยลง
หน่อยลง
จ่อยลงจ่อยลงอยู่แห้งลง